สวัสดีครับ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะเกมเก่ายังไม่วายเกมใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับทุน 7,500 นะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100 เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 5,000 ลุยครับผม ก็มานำเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะช่างขยันผลิตเกมเหลือเกินนะครับผมนะเดี๋ยวมาเบิ่งฟีเจอร์โบนัสแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแนวไหนนะครับผมนะได้มา8 spin พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฟีเจอร์มันที่เป็นแนวใดนะครับผมนะ คูณสอง เดี๋ยวเบิ่งเซิงก่อนเบิ่งเซิงก่อนนะครับผมหัวตะเล่นเป็นเที่ยวแรกอีหลีนะครับผมนะ ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวรีสอร์ทมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมนะ <laughs> บัดนี้ก็จะได้เต็มเคียงแบบเต็มเคียงนะครับผมนะ สะสมตัวคุณนะครับก็จะเป็นลักษณะฟีเจอร์เหมือนกันกับเกมอันแมวน้อยบ่เฮ้อข่อยว่าแมนแท้ๆเลยนะครับผมนะถ้ามาฟีเจอร์สไตล์นี้นะครับคล้ายๆกับเกมอันแมวน้อยนะครับผมนะ คือได้หน่อยแท้ได้50วันนี้แม่มาแล้วเอาได้ 1,300 ตีคือได้หน่อยเถอะวะเอาไหมกับ คือได้หน่อยแท้ เอาคูณ15เข้าไปก็เต็มเก็บกระเป๋า เอา บาดนี้ก็ซื้อเปอร์ไปเดินเทนะครับ21,000หวานเจี๊ยบนะครับเฮ้ยแตกเสยอีหยังวะนี่เอา เฮ้ยสวยเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บฟรีได้ฟรีไหมเอ่ยตุ๊บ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 เอาแล้วไงคูณ20พัน ว่าติ๋มเชียงบ่ <laughs> ว่าก็หัวตะหลิมเป็นแทแรกเนาะเฮ้ยเอาเปิดมาแรกแหกมานะครับผมนะฟาดไป230เท่าแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมพี่น้องเอ้ยสวย ก็เป็นเกมรถแข่งนะครับผมนะอ่ะซ้ำไก่เหงาพี่น้องเอ้ยอีก 5,000 นะครับผมลุย เปิดแรกเขาได้กำไรมาหมื่นกว่านะครับผมนะเอาได้โอ้รอบนี้ได้มา10 spin นะครับ โอ้ยข่อยก็มักพูดแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมรถแข่งนะครับผมนะเฮ้ย บึงตะลุดข่อยเพียงนะครับผมปันยันอวกาศเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> เอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจตุ๊บตุ๊บฟรีได้ฟรีไหมเอ่ยตุ๊บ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 ไม่มานะครับผม ตอนนี้เรายังบ่ทันได้ตัวคูณเลยนะครับผมคูณ3มาสะสมไว้ก่อนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเกมเหมือนเกมอันแมวหน่อยแหละครับพี่น้องคอยเบิ่งแล้วก็ได้เนาะ มันคือได้หน่อยแท้รายใจมันคือถือแท้พี่น้อง นี่เมีย รายใจมันถือได้ข่อยว่านี่เมีย รายใจมันบ่เพียงได้มันเป็นตาเตียกไหลมันบ่เตียกไหลได้เลย เอามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสวยขบวนตอนนี้ไหม มาอีกพี่น้องสวยเอาตัวคูณมา2ตัวแหละครับผม เอาเป็นคูณ10ซับ เอาก็ยังบ่เตียกอีกนะครับผมนะยังวะ เสียงข่อยภาคมันต้องจักซี่เมียนะครับผมนะไปดังภาคอยู่รีสอร์ทจังได๋ <laughs> ภาคบ่เป็นตัวเจ้าของเลยนะครับผม ก็แตกหน่อยเถอะวะ เอาคูณ22ไปเอ็มเก่งกระเปิบอากาบข้าวครับกาบข้าวสวยรางวัลก้อนตัวนะครับ เล่นไปก็งงไปละครับพี่น้องไอ้หัวตะเล่นไปเทื่อแรกเนาะฮือตอนนี้คูณ22รอเต็มเคียงนะครับผมนะกับ2สปินสุดท้ายนะครับมาอีกแล้วก็เปียะเข้าไปนะครับมีตอพี่เตียนบ่โอ้ ยังวะ เฮ้ยคูณบางนี่เฮ้ยบางไงบ่นี่เฮ้ยคูณ6 2ตัวพุ่นนะพี่น้องเอาแล้วไงเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับสะสมตัวคูณเทื่อเดียวเลยบ่ฮือข่อยว่ามันคูณเทื่อเดียวเด้ข่อยเบิ่งลักษณะท่าทางมาแล้วนะครับผมเฮ้ยคูณตอนไหนคูณ30มันก็เต็มพี่กระเปิบอากาบเก้าครับกาบเก้านะครับผมด่าซูเปอร์นะครับ18,000วันเจี๊ยบนะครับผมสวย เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะครับผม เอาเรียบร้อยนะครับผมนะก็จบไปที่24,000วันเจี๊ยบนะครับก็ประมาณ240 เท่านะครับเอาได้อยู่ครับผมเอาโอเคนะครับผมนะกลับมาไปต่อแล้วนะครับกับเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะอันเกมรถแข่งนะครับผมนะอาทุน 7,500 นะครับก็งัดทั้งงัดมาที่ 45,000 ก็หวานเจี๊ยบพอแล้วนะครับพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมนะครับผมนะโอ้ยเสียงเจ้าเจ้าอีหลีได้มาพากอยู่บ้านเจ้าของอ่ะป้าย